การฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับวัคซีนนี่ไม่ได้ป้องกัน 100%
ค่ะ
นะครับการฉีดวัคซีนจุดมุ่งหมายตอนนี้ก็คือลดความรุนแรงของโรคลง ไม่ให้เสียชีวิต
อืม
ไม่ให้ต้องนอนโรงพยาบาล
ช่องใหม่ Panna Raksa ของเรามีข่าวดีมาบอก หากเรามียอด Subscribe ครบ 1,000 Subscribe เราจะแจกรางวัลมูลค่า 100,000 บาท กติกาง่ายๆเพียงแค่กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้นะคะ อย่าพลาดมาเป็นผู้โชคดีกับเรานะ
คนที่เคยเป็นโควิดแล้วเนี่ยนะครับถามว่าเป็นแล้วเป็นอีกได้ไหม ทั่วโลกนี่ยืนยันแน่ชัดแล้วว่าเป็นโควิดแล้วสามารถเป็นซ้ำได้อีก นะครับเพราะว่าหลังเป็นแล้วเนี่ยภูมิต้านทานจะค่อยๆลดลง แล้วก็เมื่อไปติดเชื้อใหม่ก็อาจจะเป็นได้อีก
อืม
งั้นประเด็นที่บอกว่าจะต้องฉีดวัคซีนให้กับคนที่เป็นโควิดด้วยไหม
ค่ะ
บอกได้เลยครับว่าต้อง นะครับทีนี้ ในทางตะวันตก นะครับหรือแม้กระทั่งองค์การอนามัยโลกเองเนี่ยนะครับบอกว่าหายจากโควิดแล้วถ้าจะฉีดวัคซีนจะฉีดเมื่อไหร่ดี นะฮะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะฮะแนะนำให้ฉีดวัคซีนหลังจากที่เป็นโควิดแล้ว3 เดือน
3 เดือน
นะฮะ 3 เดือนแต่แน่นอนนะครับนะฮะ จากการศึกษาทั่วไปเนี่ย พอเป็นโควิดแล้วหลัง3 เดือนฉีดวัคซีนแค่เข็มเดียวเนี่ยภูมิขึ้นดีมาก นะแต่ถ้าเป็นโควิดแล้วมานานๆนะครับนะก็ฉีดไปเลยแบบตามปกติ
อืม
นะครับก็คือ2 เข็มนะครับหรือถ้าเราฉีดหรือถ้าเป็นโควิดแล้วไม่สบายใจจะฉีด2
ค่ะ
เข็มก็ไม่ได้ผิดกติกา นะครับก็ให้ภูมิมันสูงขึ้นนะแล้วต่อไปในอนาคต
อืม
นะถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรแล้วโรคนี้เกิดว่าต้องฉีดวัคซีนทุกปีหรือทุก2
ค่ะ
ปีหรือทุก3 ปีค่อยปฏิบัติตามนั้นครับ
อืมและอย่างในเรื่องของการแพร่เชื้อล่ะคะคุณหมอติดแล้วหายแล้วแพร่เชื้อไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วไม่สามารถแพร่เชื้อได้แบบนี้ล่ะคะ
ปฏิบัติ ครับคือ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะฮะเมื่อคนที่ติดแล้วเนี่ย คนที่เป็นโรคโอกาสจะแพร่เชื้อเนี่ยนะครับอยู่ได้ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองไม่ได้ยาวนานครับ
อืม ค่ะ
หลายคนบอกว่าภายใน2 อาทิตย์แรกเนี่ยแพร่เชื้อ พอเกิน2 อาทิตย์ไปแล้วเนี่ยโอกาสแพร่เชื้อจะน้อยลง แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับเมื่อคนที่เป็นแล้วให้กลับบ้านเนี่ย เราอยากให้เขากักกันตัวเองอีกอย่างน้อย2 สัปดาห์
2 สัปดาห์
เพื่อให้มีความมั่นใจจริงๆก็คือพูดง่ายๆทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เริ่มเป็น จนถึง อยู่โรงพยาบาล14 วันแล้วกลับไปแล้วอีก14 วันก็เป็น 28 วัน
4 วัน ค่ะ
นะครับ แล้วก็ จึงมั่นใจว่าจะไม่แพร่เชื้อ
อื
ครับ
อาจารย์ยงคะคือตอนนี้ค่ะวัคซีนเนี่ยมีหลากหลายชนิดหลายยี่ห้อมากเลยค่ะข้อมูลในเรื่องของวัคซีนแต่ละชนิดแบบนี้ค่ะเราสามารถศึกษาหรือว่าเข้าไปอ่านได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับคือตอนนี้เนี่ยนะครับ เราต้องยอมรับว่าการสื่อสาร นะโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันไปเร็วมากนะครับ ข้อมูลในเรื่องของวัคซีนที่ออกไปทาง โซเชียลมีเดียเนี่ยมีทั้งที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าการอ่านนะครับก็ต้องพยายามค่อยคิด
อืม
แล้วก็เราต้องเข้าใจเลยว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับที่เราอ่านเนี่ยต้องตระหนักไว้เสมอเลยว่า อาจจะมีความจริงเพียงแค่
อื
20% แต่ที่เหลือเนี่ยนะครับเป็นการใส่ความเห็นลงไป
ม ค่ะ
นะฮะเมื่อทุกคนอ่านแล้วใส่ความเห็นใส่ความเห็นไปเรื่อยๆเนี่ยครับ มันก็จะเพี้ยนออกไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับผมก็อยากจะบอกว่า ความรู้พวกนี้ ควรจะอ่านจากผู้รู้ นะฮะหรือผู้ที่อยู่ในสายงานนั้นโดยตรง
ค่ะ
มากกว่าที่ ไปอ่านจากใครก็ไม่รู้นะครับแม้กระทั่งเป็นหมอด้วยกัน
อืม
นะฮะผมยกตัวอย่างเช่นว่า หมอที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนเรื่องระบาดวิทยา
ค่ะ
เขาย่อมให้ข้อมูลที่ถูกต้องกว่าหมอที่ไม่ได้ทำ ทางด้านนี้
อืม
ผมเห็นบางเพจเป็นหมอหัวใจมาออกความเห็นในเรื่องของวัคซีน นะครับแล้วก็ออกความเห็นเนี่ยออกมาในเรื่องที่เรียกว่า มันไปคนละเรื่องเลย
อ่าค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในศาสตร์นั้น
ค่ะ
แล้วก็ไปเอาตัวเลขเนี่ยมาเป็นหลัก
อืม
นะครับ และเมื่อเอาตัวเลขเนี่ยการเปรียบเทียบตัวเลขเนี่ยบางครั้งถ้าไม่รู้ที่มาของตัวเลข มันก็ผิดพลาด
ค่ะ
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็อยากจะบอกว่า ในยุคของปัจจุบันที่มีข่าวสารอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
การกดนิดเดียวแชร์ออกไปได้มากมายเนี่ยนะครับนะฮะเป็นยุคที่ เป็นดาบสองคมจริงๆนะครับและถ้าเราได้เห็นทุกวันทุกวันทุกวัน มันก็จะเชื่อ นะครับเราก็ไม่อยากให้ ต้องแยกให้ออกระหว่างความรู้คือ knowledge นี่นะครับกับ belief หรือความเชื่อ เมื่อเราเชื่ออะไรไปแล้วเนี่ยนะครับการแก้ไขต่างๆเนี่ยมันยาก
อืม
นะมันฝังใจไปแล้วนี่นะครับผมบอกได้เลยว่าต่อให้เอาความรู้อะไรต่างๆกว่าจะไปแก้ได้เนี่ยมันต้องใช้เวลามากทีเดียวครับ
และอย่างความรู้ข้อมูลแบบนี้ค่ะคุณหมอเฉพาะทางแบบนี้เนี่ยอย่างตัวริตาเองเนี่ยจะสามารถเข้าไปอ่านที่ไหนได้บ้างคะเพจคุณหมอได้ไหม Facebook คุณหมอได้ไหมคะ
อันนี้ก็ตอบยากนะผมก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็คงต้อง วิเคราะห์นะครับผมถึงจะพูดอยู่เสมอว่า อยากให้คนไทยเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่อ่านหนังสือได้
อืม
แต่ต้องอ่านหนังสือเป็น นะครับต้องวิเคราะห์ข้อมูลได้ว่าข้อมูลนี้มันน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ นะครับนะฮะไม่ใช่เห็นแค่หัวข้อข่าวนะครับหัวข้อข่าว2วันออกมาบอกว่า
อืม ค่ะ
อาจารย์ยงบอกว่าฉีดวัคซีนไม่ตาย นะฉีดวัคซีน ไม่ตายไม่ใช่วัคซีนผมทำนองแบบอย่างเงี้ยทั้งที่ในเนื้อหาที่ผมพูดไม่ใช่เลย
อื
นะครับไม่ใช่เลยแม้แต่นิดเดียว
ม
นะครับคือผมบอกว่าการฉีดวัคซีนหมู่มาก นะครับอย่างในอเมริกาเองเนี่ยฉีดวัคซีนไปประมาณ10กว่าล้านคน
ค่ะ
เมื่อฉีดวัคซีนไป10กว่าล้านคนเนี่ยมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยนะฮะ100กว่าคน หลังฉีดวัคซีน
อืมน้อย
เช่นว่าฉีดวัคซีนวันนี้คืนนี้เสียชีวิต ฉีดวัคซีนวันนี้อีก2วันเสียชีวิต
ค่ะ
ในประชากรเป็น10 ล้านคนเนี่ยนะครับใน1อาทิตย์ต้องมีการเสียชีวิตแน่นอน
อืม
นะฮะแต่เมื่อเสียชีวิตแล้วต้องเอาหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามา ว่าเสียชีวิตอันนั้นเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีนก็ต้องมีการพิสูจน์กัน นะครับผมเองบอกได้เลยว่าผมทำการศึกษาเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยมามาก นะฮะเราต้องบอกว่า มันมีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์
ค่ะ
หรืออาการเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์หรืออาการที่ไม่พึงประสงค์ นะฮะเช่นว่าผมฉีดวัคซีนให้กับคนไข้คนหนึ่ง นะครับแล้วเมื่อเดินออกนอกโรงพยาบาลไปตกท่อ นะครับเขาก็บอกว่าเขาตกท่อเนี่ยเพราะเป็นอาการของวัคซีน
อืม
ผมก็บอกว่าใช่เป็นอาการไม่พึงประสงค์ของวัคซีนเพราะคุณเพิ่งฉีดวัคซีนมาแล้วไปเดินตกท่อ นะครับนะฮะ เราก็ต้องไปพิสูจน์กันว่า อาการไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นของเขาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือเปล่า นะฮะ เป็นไปได้ก็ได้ฉีดวัคซีนแล้วทำให้เขาเวียนหัวแล้วก็เดินตกท่อ
ค่ะ
นะฮะหรือว่าไอ้เดินตกท่อนะเพราะเขาไปสะดุดแล้วตกท่อ มันต้องไปหาสาเหตุก่อนนะฮะแล้วที่จะบอกได้ว่าอันนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีน อาการไม่พึงประสงค์เนี่ยเกิดเยอะแยะไปหมดนะครับคือเราไม่ประสงค์แล้วมันเกิด ผมยกตัวอย่างเช่นว่าเมื่อสัก15 ปีที่แล้ว ผมทำการศึกษาฉีดวัคซีนตับอักเสบบีให้นักเรียนวัยรุ่น พอรุ่งขึ้นผมได้รับรายงานว่านักเรียนคนนั้นเสียชีวิต
ค่ะ
เรารีบรายงานทันทีเลยว่าอันนี้คืออาการไม่พึงประสงค์ ฉีดวัคซีนให้เด็ก แล้วเด็กเสียชีวิตในวันต่อมา ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม ค่ะ
ต้องเข้าไปสอบสวนทันทีเลย เราต้องรีบเข้าไปสอบสวนทันที การสอบสวนก็พบว่าเขาเสียชีวิตเพราะอะไรเขาถูกยิงตาย
อืม
สมมติอย่างนี้เขาถูกยิงตาย ถูกยิงตายผมจะต้องดูว่าสาเหตุที่ยิงตายเนี่ยเพราะวัคซีนตับอักเสบบีหรือเปล่า วัคซีนตับอักเสบบี อาจจะไปทำให้เขามีอารมณ์ก้าวร้าว
ค่ะ
เมื่ออารมณ์เขาก้าวร้าวพ่อแม่ก็บอกว่าในก่อนฉีดก็มีอารมณ์ดีตายพอมามีก้าวร้าวก็เลยไปหาเรื่องเขา ไอ้อันนี้ก็บอกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับวัคซีน
ค่ะ
แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ ถูกไหมครับนะฮะตำรวจเรื่องแบบนี้มันมีเยอะแยะหมดแต่ของเราเนี่ยนะที่ข่าวที่ออกมาตรงนี้มันดราม่าเยอะแยะ นะครับนะฮะว่ารายแรกของการเสียชีวิตของเราเนี่ยนะครับเกิดจากเส้นเลือดในท้อง เส้นเลือดที่อยู่ในท้องเนี่ยนะฮะมัน rupture หรือมันแตก ซึ่ง คนที่ถูกฉีดวัคซีนคนนี้เนี่ยที่จริงเป็นแพทย์นะฮะ
ค่ะ
เขามีโรคประจำตัวของเขาคือเป็นเส้นเลือดโป่งพอง ในช่องท้อง
อืม
ซึ่งมันพร้อมที่จะแตกเมื่อไหร่ก็ได้แล้วเขาเพิ่งผ่าตัด
อืม
เรารู้ว่าถ้าเขาเนี่ยป่วยเป็นโควิดเนี่ยเขาเสียชีวิตแน่ๆนะฮะเราก็พยายามฉีดวัคซีนป้องกันโควิดแล้วเหตุการณ์เนี่ยไปเกิดขึ้นอีก
ค่ะ
7-8 วันต่อมา
ค่ะ
นะฮะเส้นเลือดเกิดเจอแล้วเขาก็เสียชีวิตเพราะฉะนั้นมันก็ต้องพิสูจน์กันด้วยเหตุวิทยาศาสตร์ นะเราก็รู้ว่าการเสียชีวิตอันนี้มันเกิดจากโรคพื้นฐานของเขา ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัคซีนเลยสักนิดเดียว
อืม อืม
นะแต่ข่าวยังไม่ทันไหลลงว่าเสียชีวิตจากวัคซีน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเวลาดูข่าวดูอะไรต่างๆเนี่ยนะให้ตระหนักให้ดี นะหรือเมื่อ2 วันที่แล้วนี้เราจะเห็นไหมว่า มีคนบอกว่า เป็นอยู่อุดร นะที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว นะครับบอกว่ามีอาการเหมือนลิ่มเลือดเหมือนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ย เอารูปมานี่นะครับหน้าเป็นรูปเหมือนคนแพ้ยา หรือโรคอะไรก็ไม่รู้มีผื่นเต็มตัวเลย
อืม ค่ะ
เอามาลงเป็นภาพประกอบ แล้วสามารถออกไปในทางมีเดียต่างๆนะทั้งที่คนที่ดูเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ใช่เชื่อเลยผมเห็นปั๊บเนี่ยผมหัวเราะกากเลยว่าเป็นไปไม่ได้
<chuckles>
นะแล้วก็จริงอย่างที่ผมเห็นว่ารูปนั้นต้องไม่ใช่เขาแน่นอน
ค่ะ
จนในที่สุดเนี่ยนักสืบก็มาสืบจนได้ว่ารูปนั้นคือรูปอะไร
อืม
นะครับเป็นการเอารูปของคนไข้อีกที่หนึ่งมาประกอบกับอันนี้เพื่อให้ดูว่าวัคซีนนี้มันน่ากลัว
น่ากลัว
นะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคนก็ได้เสพข่าวไปเรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับนะฮะ
คนก็รู้สึกไปแล้ว
เมื่อรู้สึกไปแล้วเนี่ย เมื่อเขามาบอกว่าเกิดความผิดพลาดการแก้ข่าวก็มักจะแก้นิดเดียว นะหรือบางคนอาจจะไม่แก้ข่าวเลยก็ได้ นะครับนะฮะ
ใช่ นี่แหละค่ะคือเหมือนจะเป็นข้อเสียเปรียบของคนไทยนะคะในเรื่องของการวิเคราะห์ข่าววิเคราะห์ข้อมูลต่าง
อืม
ๆก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยแล้วก็ต้องให้สื่อเนี่ยค่ะช่วย
อืม
ให้
ครับ
ลงข่าวในทิศทางที่เชื่อถือได้มากกว่าที่จะขายข่าวใช่ไหมคะคุณหมอ
อืม
สำหรับวันนี้นะคะริตาก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ยงมากๆนะคะที่มาให้ทั้งความรู้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะริตาเนี่ยจะเอาข้อมูลความรู้ในวันนี้นะคะไปเผยแพร่ให้ประชาชนได้เข้าใจตระหนักป้องกันแล้วก็ไปฉีดวัคซีนด้วยความมั่นใจเพื่อที่จะป้องกันโรคนี้ให้หายไปได้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ comfort zone มามอบให้เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่อาจารย์สละเวลามานะคะก็ในส่วนของประชาชนทั้งประเทศริตานั่งอยู่ตรงนี้ก็อยากจะกราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะที่ให้ข้อมูลของเราในวันนี้ค่ะ
ถ้าคุณถูกใจคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกข้างใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ